เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
คุ้นตาเป็นอย่างดีเพราะว่าท่านจะถือว่าเป็นชาวเชียงใหม่นะโอ้
ศิษย์เก่า
อยู่เชียงใหม่มาเมินเมินแล้วนะครับครับ
อ่านะคะถือว่าเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่ สี่สิบสาม
ครับ
สอนค่ะ
ครับ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
วันนี้เสียงดังมาก ค่ะและ
มาถึงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะครับท่านชัชวาลปัญญาครับ เอ๊ะเป็นดาราหรือเปล่าครับเอาเสียงเชียร์
มาพร้อมเสียงเชียร์ เอฟซีเยอะนะเจ้าท่านชัชวาลนะเจ้าท่านต่อไปค่ะท่านนี้รองผู้ว่าป้ายแดงนะรองผู้ว่าเชียงใหม่ป้ายแดงเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อวานนี้
ครับ
นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านรองบุญลือธรรมธารานุรักษ์ค่ะ
ครับโอ้โห
นี่ก็ศิษย์เก่าเชียงใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
อีกท่านหนึ่ง นะคุ้นเคยพื้นที่เชียงใหม่เป็นอย่างดีนะคะ
อ่า
ท่านต่อไปค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อีกท่านหนึ่งนะคะท่านรองศิวกรบัวป้องค่ะ
ครับ
เนี่ย เอฟ ซี ก็เยอะนะท่านรองศิวกรของเรานะคะ
จริงๆแล้วก็จะต้องมีท่านรองศิวัฒน์ธนิกานนท์ด้วยนะครับ
ท่านแรกค่ะ ใครไปไม่ได้เลยนอกจากพี่ใหญ่ของเรานะคะ ท่านนายกอบจเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ท่านวิชัยเลิศพงศ์อดิศรค่ะ
ป้ายไฟต้องเข้าละ
เอฟ ซี ด้วยนะคะวันนี้ค่ะ
ครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านสมชาติวัฒนากล้าค่ะ ท่านรองนายกอบจเชียงใหม่ค่ะ
โอ้ตบมือด้วยนะครับ
เอฟ ซี ไม่แพ้กัน ค่ะ ต่อด้วยนะคะ ท่านวิทยาลักษณ์สามใจค่ะ รองนายกอบจเชียงใหม่
เมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ พบปะสื่อมวลชนเหมือนกับส่งท้ายปีเก่าแล้วครับ แล้วก็ถือโอกาสแถลงนโยบายที่ทั้งสองท่านจะเข้ามาทำงานอย่างไรในปีหน้านี้ เป็นอย่างไรนะรายละเอียดเชิญชมและฟังได้ณบัดนี้ครับ โดยนายกอบจจะเป็นผู้แถลงก่อนนะครับ จากนั้นก็เป็นคิวของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้พูด
เชียงใหม่ ท่านรองผู้ว่า ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็ พี่ๆสื่อมวลชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ได้ต้อนรับนะครับท่าน รัฐพล นราดิศรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ พี่ๆสื่อมวลชนหัวหน้าส่วนราชการครับก็ถือว่าเป็นการกินหอมต่อม้วนนะครับเป็นการสวัสดีปีใหม่กันแล้วก็เป็นการต้อนรับท่านผู้ว่านะครับสำหรับหอประชุมแห่งนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้รับนะครับรับมอบจากทางจังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งพื้นที่นะครับ ประมาณสามร้อยสิบไร่นะครับเอามาทำเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ทำเป็นสถานที่ที่ออกกำลังกายของพี่น้องคนเชียงใหม่และเป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆออกกันในต่างๆนะครับ ตั้งแต่ที่ผมนะครับได้รับเลือกตั้งมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ได้มีการ รับมอบจากทางท่านผู้ว่าจากทางจังหวัดนะครับคือมาดูแลพื้นที่แห่งนี้นะครับประมาณสามร้อยสิบไร่นะครับแล้วก็เรา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆนะครับบอกว่าในเรื่องของ มนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามนะครับหรือ Charming เชียงใหม่ Flower Festival นะครับปีนี้เราจัดมาเป็นปีที่ห้าแล้วนะครับปีแรกเราจัดมีคนมาแอวเมืองเชียงใหม่นะครับแอวสวนแห่งนี้สี่แสนกว่าคน ปีที่สอง สองล้านห้าแสนคนปีที่สาม ห้าล้านกว่าคนและปีที่แล้วนะครับเจ็ดล้านกว่าคนมาถึงวันนี้นะครับเราเราจัดได้ประมาณสามวันนะครับมีคนมาแอวถึงสี่ล้านกว่าคนแล้วนะครับแล้วเราจะจัดถึงวันที่ สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับก็กิจกรรมหลายอย่างนะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ทำนะครับเราได้รับความร่วมมือนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับได้รับความร่วมมือจากข้าราชการนะครับพนักงานนะครับในในส่วนของอบจ และในส่วนของ ทางผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับและรวมทั้งทั้งเอกชนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเราทำงานกันเป็นทีมนะครับเชียงใหม่คือหนึ่งเดียวนะครับทำงานทุกอย่างนะครับเราผมมีในเรื่องที่ว่า อาจจะไปคัดคัดแข่งคัดขายกันนะครับเชียงใหม่ในขณะนี้นะครับเรามีโครงการที่ทำแห่งหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะทำเชียงใหม่ให้เป็นเมืองมรดกโลกนะครับในขณะนี้ก็ได้ผ่านในส่วนของหัวข้ออบจได้ดำเนินการนะครับจัด บริษัทอีโคโมดนะครับเพื่อทำในในเรื่องจัดเอกสารนะครับในส่วนของทำเป็นเมืองมรดกโลกและทำกิจกรรมแห่งหลายอย่างนะครับอย่างเช่นในเรื่องอู้ทางผอสำนักนะครับสำนัก อนุรักษ์สิบหกนะครับผอดุยกิสยาม ก็จะมีมีในเรื่องของกรมอุทยานมีในเรื่องของการที่จะออกใบสิทธิอาศัยหรือทำกินนะครับซึ่งกรมอุทยานนั้นมีนะครับมีนโยบายแต่ยังขาดงบประมาณนะครับก็ผมก็ได้มีการอู้กันอู้ทางท่านผู้ว่านะครับว่าทางอบจจะจัดงบนะครับในการที่จะ ออก รับไอ้ค่าใช้จ่ายในการออกเอกสารต่างๆซึ่งจะใช้เงินประมาณสามกว่าล้านซึ่งจะต้องมีการ เอ็ม โอ ยู ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ พี่น้องคนเชียงใหม่ ตึงหมดประมาณสี่ สี่หมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นกว่ารายนะครับที่เอกสารโดยทางสำนักอนุรักษ์สิบหกจะมีการออกคือโดยอบจจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีเกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า คือคนมาช่วยกันรักษาป่านะครับแล้วก็ป้องกันไม่มีการเกิดไฟป่าและนอกจากนี้นะครับในส่วนของอบจปีนี้ก็มีนโยบายในการที่จะ อุดหนุนเงินนะครับประมาณ สิบสาม สิบสี่ ล้านบาทเพื่อให้ ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆครับซึ่งอบจทำมาตลอดนะครับก็มีหลายอย่างนะครับที่อบจพร้อมทำนะครับแล้วก็มีข้อเสนอแนะนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการครับท่านผู้ว่าหรือว่าทางท่านสื่อมวลชนพี่น้องคนเชียงใหม่มีอย่างนะครับที่จะให้อบจในหน้าที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นพี่ใหญ่ในในส่วนของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนะครับพร้อมที่จะทำตลอดเวลานะครับและวันนี้ ก็ขอต้อนรับนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านรัฐพลนราธิศร ด้วยความยินดีอย่างยิ่งแล้วก็ขอบคุณนะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้และวันนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดรางวัลให้ครับเพื่อสำหรับ หัวหน้าส่วนราชการครับและก็สื่อมวลชนครับในการที่จะจับฉลากเขาม่วนๆกันนะครับ แต่อบจหมดสิทธิ์นะครับข้าราชการอบจหมดสิทธิ์เขาแนะนำเอาเป็นเจ้าภาพนะครับนี่ขอบคุณทุกท่านครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับท่านครับขอท่านนายกได้อยู่ กล่าวทักทายพบปะกับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนเชิญครับด้วยกันเลยนะครับหรือท่านกลับมาตัวเพื่อจะพูดด้วยกัน
ครับ ครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เชียงใหม่นะครับท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศร ท่าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ก็อู้บ่ได้นะ ผบทบ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับทุกท่าน ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนะครับวันนี้ก็เห็นมากันน่าจะเกือบครบนะครับท่าน นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น บริเวณใกล้ๆเมืองนะครับแล้วก็ พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพที่รักทุกท่าน อ๋อ ก็ท่านหัวหน้าส่วนแล้ว ผมรัฐพล นราธิศรนะครับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าอู้ถึงการมาอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยผมบรรจุครั้งแรกรับราชการเป็นปลัดอำเภอครั้งแรกก็ที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับตอนนั้นก็ได้มีโอกาสได้รู้จักสื่อมวลชน รุ่นรุ่นเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะครับเพราะว่าจะเป็น ทั้งสื่อมวลชนทั้งสื่อหนังสือพิมพ์นะสมัยก่อนก็เป็นแค่หนังสือพิมพ์กับทีวี นะเอกเนี่ยเอกช่องห้าเนี่ยอยู่มาด้วยกันตั้งแต่ละอ่อนเลยนะครับ แล้วก็หลายคนนะครับไอ้ มนูนไอ้ ศิลป์เนี่ยอันนี้ก็ตั้งแต่ ไอ้เหรอเพื่อนเขาว่า รุ่นรุ่นใหญ่นะครับตอนนั้นผมก็อยู่กับท่านท่านสวัสดิ์ศรีสุวรรณดีนะครับมาครั้งแรก แล้วก็ตอนนั้นตอนต่อไปก็จะมาเป็นอยู่อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่ จนปี้มาหน่อยบอกว่าปลัดท็อปเนี่ยตัวดี <laughs> บอกรู้เรื่องอย่างสักอย่างเลย <laughs> อันนี้เดี๋ยวเบื้องหลังเราก็ไปพูดกันนะครับอันเนี้ยก็อยู่ได้ตั้งกี่ปีอะตั้งเกือบสิบ สิบปีเลยนะครับแล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในกรมการปกครองอันนั้นอ่ะตอนแรกผมคิดว่าผมก็น่าจะเป็นปลัดอำเภอแล้วก็เป็นนายอำเภอแต่หมดเนี่ยนะจนเกษียณอายุราชการได้โอกาสจากท่านวิชัยศรีขวัญเนี่ยได้เปิ้นมาเป็นผู้ว่าเชียงใหม่ผมก็ได้มีโอกาส เป็นเลขาเปิ้ลก็ได้ตัวไป จนสุดท้ายก็ออกมาแห่งเตือนหนึ่งก็มาอยู่เชียงใหม่หลายรอบนะครับซึ่งรอบรอบ ก่อนๆนะก็จะเป็นในเรื่องของเป็นหัวหน้ากลุ่มห้องเป็นอย่างห้องในอยู่สำนักงานจังหวัด แล้วมาสุดท้ายก็มาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับออกไปก็ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด พะเยานะครับไปเป็นผู้ว่าเชียงราย ถือว่าเป็นผู้ว่าเชียงรายแล้วนะครับเพราะว่าเป็นได้สี่สิบห้าวันนับเต็มๆเนี่ย แล้วก็มาเป็นผู้ว่าเชียงใหม่ก็บอกรู้เหมือนกันว่าจะอยู่ได้เมื่อเท่าไหร่นะครับ ก็ยินดีนะครับแล้วถือว่าได้กลับบ้านได้กลับมาเจอพี่น้องพี่น้องสื่อมวลชนที่ที่ได้มาพบปะกันวันนี้นะครับก็ได้รับความกรุณาจากท่านนายก พิชัยนะครับที่ได้บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจัด เลี้ยงหัวหน้าส่วนราชการตัว จัดพบปะสื่อนะครับในฐานะในโอกาสที่ผมได้มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนายก เรื่องหนึ่งก็คือ ท่านบอกว่าท่านจะบริจาคท่านจะสนับสนุนอุดหนุนเงินให้ จังหวัดเชียงใหม่นะครับไฟเรื่องหมอกควันไฟป่าผมว่าเนี่ยไอ อันนี้เนี่ยได้เอาไปใช้กับทางนายอำเภอทางท้องถิ่นนะครับทางหมู่บ้านที่อยู่ที่อยู่ในแนวเขตไฟที่มันจะได้มีปัญหาเพราะนั้นบอกว่าเพิ่นจะให้ สิบสี่ล้าน ขอว่า สิบสี่ สิบสี่ อ๋อครับ ก็ประมาณสิบกว่าล้านสามกว่าล้านเนี่ยนะครับขอบอกปรบมือท่านนายกหน่อย สามสิบล้านรวมหมดแล้วสามสิบล้านปรบมือเห็นรอบแล้วครับ ครับ ในเรื่องเนี่ยทุกคนก็หวังว่าจะฟังว่านโยบายของผู้ว่าเป็นไงผู้ว่าว่ามีนโยบายหรอครับ นโยบายมันอยู่ในยุทธศาสตร์จังหวัด นโยบายก็คือยุทธศาสตร์จังหวัดที่หมู่เฮานะครับหมู่คนเชียงใหม่ได้ร่วมกันเขียนขึ้นมานะครับว่า ในประเด็นสำคัญของจังหวัดเฮาจะมีเรื่องอะไรอย่างพ้องที่เป็นเรื่องหลักนะครับก็จะเป็นเรื่องท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจเรื่อง เกษตรอะไรอย่างพวกนี้เพราะนั้นผู้ว่าเปลี่ยนนะครับ ยุทธศาสตร์จังหวัดมันยังอยู่นะฮะหมายความว่ายุทธศาสตร์มันมาจากไหนมันเกิดมาจากการร่วมคิดร่วมทำของพี่น้องคนเชียงใหม่ กับภาคส่วนของภาครัฐประกอบกับนโยบายของรัฐบาลนะครับนโยบายของรัฐบาลมันก็จะมีอยู่กี่ด้าน แล้วก็พอส่ง ส่งลงมาถึงในระดับจังหวัดแล้วเนี่ยมันก็คือทางภาคธุรกิจภาคเกษตรภาคประชาสังคมภาคเอกชนทั้งหลายที่เป็น เครือข่ายนะครับที่จะต้องมาร่วมกันทำยุทธศาสตร์จังหวัดเพราะฉะนั้น ที่ผมเรียนนะครับว่าผู้ว่าราชการจังหวัดจะเปลี่ยนไปใดก็แล้วแต่ ยุทธศาสตร์มันยังอยู่นะ เพราะว่าแนวทางการพัฒนาจังหวัดที่มันต้องมีเขาทำไว้แล้วตั้งแต่ห้าปีสิบปียี่สิบปีเพราะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่การทำขึ้นมาการที่จะเขียนโครงการการจะมีโครงการอย่างขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการที่จะต้องทำ ตามแนวทางของที่เราได้ร่วมกันคิดขึ้นมานะครับในส่วนของ agenda ประเด็นเร่งด่วนมันก็จะมีอยู่แล้วนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดีนะในช่วงนี้เราก็มีเรื่องท่องเที่ยวผมก็รับฟังมาหลายเรื่องแล้วก็พยายามที่จะทำคือ ภาคส่วนในเรื่องของการท่องเที่ยวและบริการให้มันดีขึ้นนะครับในส่วนของหมอกควันไฟป่าที่ท่านผู้เพราะว่าเป็น agenda ที่มันจะต้อง เป็นผลกระทบทั้งในเรื่องการท่องเที่ยวและก็สุขภาพของพี่น้องคนเชียงใหม่เนี่ยเรามีมาตรการไว้ครบแล้วครับบอกว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นที่ป่าพื้นที่เกษตรพื้นที่ชุมชน พื้นที่ที่มันเป็นส่วนเปราะบางนะครับเราก็ได้วางแผนไว้แต่เพียงแต่ว่า มันจะต้องไปสอดคล้องกับแนวทางของ รัฐบาลนะครับซึ่งขณะนี้กำลังก็ได้รออยู่นะครับในในเรื่องของแนวทางรัฐบาลโอเคผมอาจจะอู้นักไปแล้วเดี๋ยวไอ้กองจะเมื่อยนะครับก็เล่าเพียงคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับก็ยินดีนะครับที่ได้มาพบปะกับพี่น้องสื่อแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะวันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาได้จัดในสถานที่แห่งนี้ซึ่ง เป็นสโมสรนะครับซึ่งท่านนายกก็ได้มีกรุณานะครับรับผิดชอบในเรื่องนี้ในเรื่องของพื้นที่หลังศาลากลางเนี่ย ก็ได้ทำมีการพัฒนาขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นตะกอนมันหกขนาดนะพอตะกอนเนี่ย เ, เวลาถึงหน้าไฟนั่น หลังศาลากลางจะเป็นที่แรกที่ต้องไฟไหม้และดับบ่ค่อยได้นะครับตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะหลังศาลากลางตรงนี้ละนะฮะ เพราะว่าได้เป็นสวนเป็นพื้นที่ที่สวยงามก็ได้รับความกรุณาจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ขอขอบคุณพี่น้องสื่อนะครับหัวหน้าส่วนราชการที่ได้มาร่วมกัน พบปะกันในวันนี้ก็ขอให้งานวันนี้เนี่ย เป็นไปด้วยความชื่นมื่นนะครับและมีอย่างก็สื่อนะครับ ส่วนราชการเนี่ยบ่มีทางที่จะ หนีไปไหนกันได้นะครับเพราะนั้นสื่อจะเป็นกระบอกเสียงให้กระทรวงราชการ ส่วนราชการก็ต้องรับฟังคำตำหนิติชมจากพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนที่เป็นข้อเสนอแนะนะและอันไหนที่เป็นข้อที่จะทักท้วงเพื่อกับส่วนราชการหรือว่าผู้ว่าก็ดีนะผมก็พร้อมรับฟังและก็จะนำไปปฏิบัติขอบคุณครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านเจ้าขอเสียงปรบมือให้พ่อเมืองเชียงใหม่และ
อ่า
ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีการ
แล้ววันนี้นะ
ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
จะมีวงดนตรีเดี๋ยวเพิ่มนะตอนนี้ไอ้หน้ากิติสารพร้อมทีมงานมาขึ้นแล้วนะครับ
และนายกองค์การบริหารจังหวัดเชียงใหม่ ก็จับรางวัล แจกของรางวัลให้แก่
ต่อไปท่าน
พี่น้องสื่อมวลชนและผู้มาร่วมงานเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สื่อมวลชนนะครับ ได้แก่ คุณสมพรแสงพึ่งไมโครเวฟครับ
ใครโชคดีก็ได้รับไป สบายไปแล้วครับปีใหม่นี้ ได้มี
อยู่ตรงไหนครับโอ้
ของขวัญไปใช้
มาแล้วครับ
ได้มีเงินติดกระเป๋าไปใช้เล็กๆน้อยๆ ตามประสา เราสื่อมวลชนพบผู้บริหารจังหวัดครับ
มันหนักเลยครับนะ
จากที่บ้านขาดความอบอุ่นวันนี้เราแจกไมโครเวฟไปรับรอง
ได้บอกครับ
ออกไปแล้วออกไปแล้วสองรางวัล
ค่ะ
รางวัล
ครับท่านครับ
อัตลักษณ์ก็
ตอนนี้เป็นสื่อแล้วนะครับ
เจ้า
หมายเลข สองสอง
หมายเลข
ยัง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  มีหนึ่งนำหน้าครับหนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสอง
พานุพงศ์ พงทอง
คุณพานุพงศ์
ได้แฟนในพีทีดีก็ได้แฟนปิ๊กบ้าน
แฟนคนที่ตะไดนี่
ได้แฟนใหม่ปิ๊กบ้านนะ
เจ้า เรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้ว่ามอบแฟนให้นะครับเนาะได้พ่อใจทั้งสองคนและแม่แฟน ท่านครับต่อไปเอาอย่างนี้นะ
เอาแหมสัก
ครับ รอบนี้พอก่อน
อ๋อเรามีก่อน
อ้าวพอก่อน
รอบนี้พอก่อนนะครับถือของ
สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สี่ แปด